five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันก่อนเนี่ยผมไปคุยกับ เอช อาร์ Director ของผมมานะฮะ แล้วก็เราก็คุยกันเรื่องของว่าเออ engagement พนักงานเป็นยังไงเออคนพึงพอใจกับสวัสดิการใหม่แค่ไหนอะไรแบบนี้ อย่างตอนนี้เราเพิ่งมีอันใหม่มาทำก็คือแบบตู้ไอติม เออ ก็ใครอยากมากินไอติมก็เดินมาหยิบกินอะไรแบบเนี้ยทำนองนี้นะฮะ เออแล้วเราก็พบว่าแม้ว่าเราจะมีความตั้งใจดีขนาดไหนก็ตามเนี่ย มันก็จะมีคนที่รู้สึกไม่ชอบอยู่ดี นะฮะ ถึงแม้จะเป็นของเพิ่มเข้าไปก็ตามนะครับ เอ่อ เอช อาร์ Director ผมก็พูดประโยคนึงที่ผมรู้สึกว่าเออประโยคนี้ผมชอบเป็น wisdom ประโยคนี้ผมเรียกว่าเป็นประโยค wisdom ก็คือเขาบอกว่าเราทำให้ทุกคนพอใจไม่ได้หรอกพี่เอาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะฮะวันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยว่าผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากเลยเนี่ยในชีวิตของคนเราก็คือเราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วกันนะฮะกรณีของความพึงพอใจของพนักงานเนี่ยผมค่อนข้างเห็นด้วยกับ เอช อาร์ Director ผมนะคือเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพึงพอใจได้หมดหรอก เพราะฉะนั้นสัก เก้าสิบ เก้าสิบ นิดหน่อยเนี่ยก็น่าจะยอมรับได้ละ ตอนที่ ทีมบัญชีและการเงินของผมเนี่ยจะส่งงบให้ผู้บริหารดูเขาจะส่งงบสามวันหลังจากสิ้นเดือน งบรายเดือนนะฮะสามวันหลังจากสิ้นเดือนเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะมันมีอะไรที่มันต้องปรับอีกผมขอสัก เก้าสิบ เก้าสิบห้า ก็พอแล้วไอ้งบที่ต้องถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้จะพูดเรื่องหมวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือตอนส่งสรรพากรคือตอนปิดบัญชีให้ auditor ตรวจเดือนมีนาเนี่ยอันเนี้ยต้องร้อยแต่อันที่ดูกันภายในผู้บริหารดูกันเองแล้วต้องการความเร็วมากกว่ามากกว่าความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะคือเร็วถูกต้อง เก้าสิบห้า เนี่ย อันเนี้ยสัก เก้าสิบ เก้าสิบห้า ก็พอแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในทีมบัญชีและการเงินของผมเนี่ยเขาก็เลยสามารถที่จะ ส่งงบให้พวกผมดูได้เนี่ยนะฮะตั้งแต่เนี่ยสมมติสามสิบเอ็ดใช่ไหมวันที่สองเนี่ยก็ได้ละสอง สามเนี่ยก็เห็นงบละนะฮะเราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมามันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าหรือว่าปีหน้าเราต้องปรับแผนยังไงนะครับแล้วอะไรต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรกับงานที่มันแมสมากๆๆๆเลยเช่นมีคนจากแบบ หลากหลายอาชีพหลากหลายวัยหลากหลายเพศหลากหลายทุกอย่างเนี่ยนะฮะเออการจะทำให้คนพอใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่ายากมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็หรูแล้วบางทีอาจจะต้อง เจ็ดสิบ ด้วยซ้ำนะฮะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าคนเราก็มีความแตกต่างกันสมมติเราจัดอาหารผมจะง่ายๆพูดง่ายๆสมมติเราจัดอาหารนะฮะเราจัดอาหารบุฟเฟ่บางคนก็จะอยากกินอาหารแบบ sit down เราจัดอาหารแบบ sit down อาหารฝรั่งดีๆเลยบางคนก็จะอยากกินอาหารไทย เราจัดอาหารไทยนะฮะบางคนก็บอกว่าไม่แซ่บเผ็ดไปนะฮะอยากกินอาหารฝรั่งมากกว่าอะไรคือคือมันจะมีอย่างเงี้ยตลอดนะฮะยิ่งคนเยอะเท่าไหร่ factor พวกนี้มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆมันจะหมายถึงว่ามันจะมันจะมีความเบี่ยงออกมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยในความคิดเห็นของผมเนี่ยนะครับสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ดีและมีความสุขด้วยนะฮะ คือเราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องแปดสิบเมื่อไหร่ต้องเก้าสิบเมื่อไหร่ต้องร้อยบัญชีส่งสรรพากรต้องร้อย เงานบางประเภทนะฮะเช่น ตรวจอักษรหนังสืออย่างเงี้ยนะฮะต้องร้อยแม้แต่ขนาดนั้นหนังสือที่ผมพิมพ์ก็ยังมีผิดบ้างเลยเนี่ยนะฮะแต่จริงๆมันควรจะไม่มีผิดเลยสักตัวเดียวถูกไหมฮะอ่ะอย่างเงี้ยต้องร้อยนะครับ engagement ความพึงพอใจของพนักงานในเรื่องของสวัสดิการต่างๆนานาเก้าสิบ ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้หรือบางอย่างเนี่ยนะฮะสมมุติว่าวันนี้ตั้งใจจะไปตีแบดกับเพื่อนแล้วเราเรารู้สึกว่ายังไงเราต้องชนะทุกตาแน่เพราะเราเก่งเราเก่งกว่าแต่ว่าได้แค่แปดสิบอะคือชนะแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็ต้องก็โอเคละไอ้แบบนี้โอเคนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการแบ่ง แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเนี่ยในเรื่องที่จะทำแล้วเราต้องตั้งธงอันนี้ไว้ก่อนเลยที่จะพูดเนี่ยมันทำให้วิธีการการดำเนินการต่างๆและการวางใจของเราเนี่ยมันไม่เป๋ครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะรู้สึก สับสนนะนะฮะ ถ้าเราทำเรื่องที่ควรจะร้อยแค่แปดสิบนี่เจ๊งแน่ถ้าเราทำเรื่องที่ควรจะแปดสิบและจะเอาให้ได้ร้อยเนี่ยมันจะต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลแบบชนิดที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ขนาดนั้นก็ลองฝากไว้นะฮะผมชอบนะเวลาได้คุยกับใครเนี่ยทุกคนเลยเนี่ยนะฮะเราได้อะไรพวกนี้มาเนี่ยมันเป็นเหมือนมันอาจจะฟังดูเหมือนบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยก็รู้อยู่แล้วแหมเรื่องนี้ธรรมดาจะตายแต่สำหรับผมเนี่ยมันเป็น wisdom อย่างหนึ่งนะมันฟังแล้วรู้สึกแบบเออมันเตือนใจมันเตือนสติเรานะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที